จะลองกินดูนะครับ พอดีเราตัดแขนงเล็กๆมานะครับ เราเคยกินแล้วล่ะพูดง่ายๆเอาเดี๋ยวลองกินโชว์อีกทีหนึ่งขนาดนี้นะ โอเค ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา วันนี้ลุงกลมอยู่แปลงไผ่ สวนไผ่นานาพันธุ์นครนายกครับติดแม่น้ำครับ แล้วมาอยู่กับกอไผ่หกหวาน อันนี้เป็นตัวใหม่เลยนะ ตัวที่มาจากพันธุ์คัดแล้วจากเมล็ด อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณจริยาด้วยนะครับ ได้มาแล้วแล้วก็บังเอิญคุณจริยาก็บอกว่าเขาก็ยังต้องคัดอยู่นะ อันนี้โชคดีของเราที่ได้มาแล้วหวานนะอ้าวหวานยังไงลองดูนะ อันนี้มันเป็นหน้าร้อนๆเนาะเราก็จะตอนละนี่เดี๋ยวจะตัด นี่จะตัดยอดแล้วก็ตอน อันนี้บางจ่อยเลยไอ้วันนี้ นี่ครับ นี่นะ คือไผ่ตัวเนี้ยมีหลายท่านน่ะเขาเรียกชื่อกันไปต่างๆ นานานะครับ ก็เราก็จะใช้ชื่อหกหวานเหมือนเจ้าของเขาเรียกแล้วกันนะครับ แล้วก็ที่จะเจอปัญหาหลายคนก็เขาบอกว่าตัวนี้ไม่ค่อยใหญ่เมื่ออยู่ในพื้นที่อื่น ถ้าพื้นที่ทางเหนือใหญ่หน่อย นะเขาว่างั้นนะมีหลายคนก็ให้คอมเมนต์มา แต่อันนี้มาจากเมล็ด แล้วไซส์เนี้ยเนี่ยดูนี่นะ นี่ดูเนี่ยไซส์เนี้ยลุงกลมว่าอย่างเงี้ยถือว่าผ่านแล้วครับ ไม่ใช่เล็กนะ อันนี้เปรียบเทียบขออนุญาตเปรียบเทียบกับลวกหวาน เปรียบเทียบกับไผ่บงหวานเนี่ย ถ้าไซส์นี้นะ ไม่เล็กนะครับ ไซส์เนี้ยไม่เล็กเลยใหม่ๆไซส์เนี้ยลุงกลมลองย้อนมาดูนี้ลุงกลมก็ยังมองเอ๊ะมันเล็กเนาะเนี่ยเดี๋ยวดูมันพอมันเบ่งไซส์มาเรื่อยๆเรื่อยๆอยู่ไซส์เนี้ยใหญ่แล้วนะ ทีนี้เราก็จะตอนแล้วครับ พอนี้ก่อนจะตอนนี่เราก็ต้องตัดยอด นะ ตัดยอด อันนี้ชิมไปแล้วนะครับ นี่ชิมไปแล้วว่ามันหวานนะลองกินดูนะครับ พอดีเราตัดแขนงเล็ก ๆ มานะครับ เราเคยกินแล้วล่ะพูดง่ายๆเอาเดี๋ยวลองกินโชว์อีกทีหนึ่งขนาดนี้นะ โอเค แล้วก็หวาน ไม่มีขมเลย ถ้าเกิดรสชาติของขมมันจะขมปีเลยมา นี่ก็ไม่ขมครับ แล้วอันนี้ไม่ได้ ไผ่หวานนี่นะมีวิธีอย่างหนึ่งนะที่ลุงก็เรียนรู้มาก็คือว่า ถ้าเราอยากให้หวานแท้ๆหวานดีๆเลยเนี่ย มันต้องใส่ปุ๋ย มันมีปุ๋ยอยู่3ตัวใช่ไหม NPK เขาจะใส่ตัว K เยอะๆหน่อย มันก็จะได้รสชาติดี ตัว K ก็คือตัวขี้เถ้าอ่ะเอางี้แล้วกันตัวโพแทสเซียมอ่ะโพแทสเซียม นะครับ ก็เราก็อันนี้ยังไปเป็นสายหวานที่เรากำลังคัดนี่ชื่อมันครับนี่ อายุโดยประมาณนะจากเมล็ดเนี่ยน่าจะ3 ปี นะผิดพลาดก็ไม่เกินปีหนึ่งเอา พอเราได้มาจากคุณจริยาก็ต้องขอขอบคุณเขาด้วยนะครับทีนี้ถึงวันนี้แล้วเนี่ยเราจะมาตอนแล้วครับ อ้าวนี่นะมาดูฝั่งนี้จ้ะจะทำกิ่งนี้จ้ะ กิ่งนี้จริงๆยังอ่อนไม่ดิ้นแต่ว่าจะตอนเลยแล้วกัน แล้วก็เป็นตัวที่เรายังไม่เคยปล่อยใครเลยนะเพราะว่าเรากำลังคัดอยู่ ปรากฏว่ามันคัดผ่านแล้วไง ว่าหวาน มีอยู่ 2-3 กอเหมือนกัน เอา ดูที่ ไม่น่าจะยาก นะอันนี้ไม่ได้ใช้อะไรเลยนะ เขาเรียกว่าใช้ ฝีมือล้วนๆไม่ต้องใช้สารช่วย หกหวาน เรียกตามเขา จริงๆถามว่าลุงกลมมองว่านี่คือไผ่หกไหมไม่ใช่หรอกแต่เขาเรียกเอาเรียกตามครับไปละกัน นะครับ เอา นี่นะนี่ โตใช้ได้เลย หน่อก็ใช้ได้เลย แล้วก็ ถ้ามัน ใหญ่2 กิโลสมมติอย่างนี้นะก็อาจจะเป็นตัวเด่นอีกตัวหนึ่ง นะครับสมมตินะแต่ว่าบางทีคนเราบางทีการกินของ ใหญ่ๆเลยเกินไปเดี๋ยวนี้สมัยใหม่ก็ สังคมของ มันไม่ใช่คนกินแบบเกษตรกรที่กินทีเยอะๆไง กินเป็นเหมือนการชิมมันก็เล็กๆก็เหมาะสมนะเดี๋ยวนี้นะ ก็ลองดูอันนี้ก็ กำลังจะตอนขยายแล้วครับ ไผ่หกหวาน ก็เรียกหกหวานไปก่อนแล้วกันอันนี้พันคัดนะครับ หกหวานพันคัด ก็ตอนไปเรื่อยๆอันนี้ก็มาจาก เมล็ดแล้วเราก็เฝ้าเนี่ย เฝ้าเลยว่าเอ้าเฮ้ยขยายมาเรื่อยๆเรื่อยๆแต่หน่อเราชิมแล้วเราดีใจเลยผ่าน นะครับ ยังมีจำนวนกันมีกันไม่เยอะนะยังไม่เห็นมีใครนำเสนอเท่าไหร่นะ ทีนี้ก็ยังเป็นคำถามที่ลุงอยู่ในใจลุงอยู่ก็คืออันนี้ข้างๆเนี้ยนะอันนี้คือหวานใบเตย นะอันนี้คือหกหวาน มีคุณจยาบอกว่าคนละตัว เราก็ว่าเอาไปคนละตัวไปก่อนแล้วกัน แต่หลายคนบอกคนละตัวคนละตัวคนละตัวไปก่อน นะครับแต่ตัวนู้นนะมันไม่ค่อยใหญ่ นะไปเจอหลายที่ก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ อ้าวโอเคนะครับอันนี้ก็ให้รู้จักครับ หกหวาน นะครับ3 ปีแล้ว ก็เร่งจำนวนอยู่นะ โอเคนะครับขอบพระคุณในการติดตามครับสายหวานนะอันนี้นะสายหวานกินดิบๆได้เลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ